สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาซื้อชุด costume ของเวอร์จิลผู้ข้ามมิติกันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า <laughs> ผมเนี่ยเป็นสายสะสมชุด costume นะครับ แต่ว่าเกมปกติที่ผมเล่นเนี่ยชุด costume มันจะอยู่ราคาที่ราวๆ 1,200 1,300ต่อ1ชุดนะครับ ซึ่งมันมีเกมอื่นที่ค่าตัวของชุด costume เนี่ยมันน้อยกว่านี้นะครับ ก็อยู่หลักประมาณ5 300 500 700 ก็มีนะครับ แต่ว่าเกมที่ผมเล่นประจำในสมัยก่อนมันชุดละ 1,300 แล้วก็ตอนนี้ปิดไปแล้วนะฮะ ทีนี้พอมาเจอชุด costume ของ เกม Devil May Cry นะครับ ก็ถ้าเป็นพวกตัวละคร ระดับ Limited 3S เนี่ย ชุดแพงมากนะครับ <laughs> ก็อยู่ที่ 7-8 พันเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีชุดของตัวละครพวกตัวรองๆนะครับ อย่างเช่น เลดี้น้ำแข็งนะครับ ที่แบบแค่ประมาณ 700 กว่าบาทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยประมาณ 700 กว่าบาทอันนี้ก็ซื้อได้นะครับ หรือก็เป็นชุดที่เอามาขายในราคาประมาณแค่ 1,500 1,600 อะไรแบบนี้เนี่ยก็ยังซื้อได้อยู่นะครับ ยังมีกำลังซื้ออยู่ แต่พอเป็นชุดแบบพวก limited ชุดทองแล้วแบบ 7-8 พันก็สู้ราคาไม่ไหวนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ มีสปอนเซอร์แค่คนเดียวก็คือภรรยานะครับ สำหรับ อ๋อเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูชุดเนี่ย พอดี มีคอมเมนต์อยู่นะครับ ว่าอยากจะให้ทำคลิปตัวดันเต้องครักษ์นะครับ แล้วก็ผมไม่มีจริงๆ ตอนแรกผมไม่มีตัวอยู่แล้ว ผมเลยไม่ได้เล่น แล้วทีเนี้ยผมก็ ลองไปดูการเล่นคร่าวๆก่อน ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่ตัวเคาน์เตอร์อย่างเดียวนะครับ แต่พอไป ลองเล่นแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมทำ รายละเอียดของดันเต้องครักษ์ให้กับสมาชิกที่คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขอทำคลิปนี้ก่อน แล้วก็ไปลองเล่นให้ชำนาญนิดนึงนะครับ จะได้มีข้อมูลแบบละเอียดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าชุด costume กันนะครับ ไปดูที่สมุดภาพก่อนอันแรกนะครับ ไม่ใช่อันนี้สิ รูปลักษณ์สไตล์นะฮะ เป็นชุดแบบแนวท่านเขานะครับ ก็จริงๆกับผมพอผมเห็นปุ๊บผมชอบเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่นะฮะชุดนี้ เท่มาก แล้วก็มันมีเอฟเฟกต์พวกค้างคาวอยู่ข้างๆนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ย ผมแค่ S เดียวด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้มี2องค์ 2 S เลยนะสำหรับเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับ ตอนแรกก็คือตอนที่ผมมาเล่นเนี่ยผมเล่นเวอร์จิลผู้ข้ามมิติไม่เป็นนะครับก็เลยไม่ได้กดแต่ตอนนี้ก็เล่นเป็นแล้วนะครับก็เลยคิดอยากจะกดนะครับ นี่นะครับ ชุด costume ชุดนี้ 1,590 บาทนะครับแต่เสียดายนะครับที่ ของแถมข้างๆเนี่ยมันเป็นตั๋วฟักทอง30ใบนะครับ ไอ้เจ้าตั๋วฟักทองเนี่ยถ้าเราซื้อแพ็กเกจนี้นะครับบังคับเลยว่าเราจะต้องกด เพียงแค่ตู้เวอร์จิลหลอดสายฟ้าเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะให้เป็นเพชรนะเราจะได้สามารถแบบเก็บเพชรไว้กดอย่างอื่นหรือทำอย่างอื่นต่อได้นะครับพอกลายเป็นตั๋วปุ๊บก็โดนบังคับไปโดยปริยายนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีเวอร์จิลหลอดสายฟ้าอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาตัวนี้ไปกดได้สบายๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีนะฮะ ส่วนคนที่ไม่มีเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะครับในการตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชอบ สะสมชุด costume เราอยากได้เนี่ยก็ คิดซะว่าตั๋วเป็นตัวลดอันนี้ก็ได้นะครับลด roll ของการันตีตู้กาชาไปก็ได้นะครับก็หวังว่า ไอ้30ใบเนี้ยมันจะกดไม่ออกนะสำหรับคนที่ ไม่อยากได้นะครับเป็นการลด roll เฉยๆมาเดี๋ยวเรา ซื้อชุดนี้กันเลยแล้วกันนะครับได้โครงการคนละครึ่งจากภรรยานะครับ เรียบร้อยครับ ไป เข้าไปที่ตัวละคร ตัวผมยัง S เดียวด้วยซ้ำ แล้วก็ อันนี้สินะ แล้วก็แฟชั่น จริงๆชุดนี้ก็หล่อนะแบบตอนนั้นเป็นธีมคริสต์มาสนะครับชุดนี้ ก็เป็น limited มากๆนะครับไม่มีขายแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาชุดนี้แทนนะฮะ แหม่หล่อจริงๆ โอเคซื้อมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวตู้กาชามาก็ต้องอุ้ยท่ายืนเท่ผมชอบ เฮ้ยอันนี้ท่ายืนเท่จริง ผมชอบ art ท่ายืนนี้มาก แล้วก็ต้องเข้าไปที่ฝึกซ้อม โอ้โห รู้สึกเมื่อกี้ผมเห็นยอดเป็น 1,990 โดนภาษี ตัวภาษีเยอะมาก จาก 1,590 กลายเป็น 1,990 บางครั้งก็โดนภาษีบางครั้งก็ไม่โดนภาษีผมก็งงกับระบบคิดเลทของมันนะเนี่ย อีหยังวะ เนี่ย 1,990 จริงๆนะครับ ตูม มีแค่ออร่าที่ออกจากชุดอย่างเดียวนะฮะ ต้องยืนเฉยๆถึงจะเห็นไอตัวค้างคาวที่มันบินอยู่รอบๆแฮะ แต่ก็หล่อโอเค มันซูมไม่ได้นะครับ มันได้แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวลองวิ่งดูสิ อ๋อ ตอนวิ่งก็ยังเห็นค้างคาวอยู่ แต่มันเห็นน้อยแฮะค้างคาว แต่ก็พอเห็นอยู่นะครับ เอานะฮะ ก็ยังดีกว่าไม่มีชุดคอสตูมเล่นนะครับ
Don't stay where you are.
โอเค เดี๋ยวตู้มาก็ต้องไปกดนะครับ เพชรก็มีอยู่แค่ประมาณหมื่นต้นๆนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ถึง 2S หรือเปล่านะครับ แต่โชคดีที่ผมเนี่ยมี อาวุธประจำตัวของผู้ข้ามมิติอยู่แล้วนะครับ ก็ดีตรงนี้ไป ต่อมาก็เดี๋ยว ไปแลกตั๋วฟักทองละกัน เพราะว่าอีเวนต์ฟักทองเนี่ยผมก็ไม่ได้เติมเอาตั๋วฟักทองมากดอยู่แล้วนะครับ เหลือทอฟฟี่อยู่ 5 เม็ด แล้วก็ระยะเวลาในการฟาร์มเนี่ยอีก 3 วัน 3 วันน่าจะได้ตกแล้ววันละ 2 เม็ด 2 เม็ดก็เป็น 7 โอเค ยังไงก็ไม่พอนะฮะ โอเค แลกเลย เนี่ย แลกให้หมดเลย จบ ไป แล้วก็ไปลุยตู้ฟักทองต่อ 46 ใบ โอ้โห กับ 66 โล ผมว่าน่าจะมีโอกาสออกก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวหลอดสายฟ้าเนี่ยของผมเป็นตัวหลักเลยนะครับ ใน ID ผมเนี่ย ผมได้กดตัวซ้ำไปแล้ว 3 ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปปลุกพลังเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้จะหลุด rate หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมอะดวงดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้ 3 ตัวเนี่ยไม่หลุด rate เลยสักครั้งนะครับ ถือว่าดวงดีสุดๆ 66 โลนะครับ ไป 56 ก็ยังเงียบกริบอยู่นะฮะ 56 โลนะครับ 46 ผมว่าน่าจะสุดถึง 20 แน่ๆ อย่างเงี้ย สภาพนี้ 26 โร ไป <laughs> แน่นอน สภาพนี้นะครับ ชัวร์36 โลนะครับตอนนี้ได้คืนกำไรสุ่มแล้วนะครับ ก็ได้มาอีก10ใบนะครับ การันตีแน่ๆว่าตู้นี้ <laughs> ผมกดจนออกแน่ๆนะฮะ เดี๋ยวเอาทีละใบ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ32นะอีก2ใบนะครับ เรียบร้อย10ใบนี้ออกแน่ๆขอให้ไม่หลุดเลทไป เรียบร้อยฮะ หลุดเลทเป็นเรื่องปกตินะครับ หลุดจนได้นะครับ เหลืออีก10ใบนะครับก็กดไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะหลุดเลทไปเรียบร้อย มีอะไรอีกไหม เหลืออาวุธก็อีก40โลนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มตั๋วมาแล้วค่อยมากดเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะ สำหรับตู้อาวุธ ก็สำหรับตู้ตัวละคร กดไป4การันตีนะครับก็ ไม่หลุดเลท3แล้วก็มาหลุดเลทอันสุดท้าย1นะครับ เลดี้ผมก็ หลุดจนขึ้น SS บวกแล้วไปอัพเลยต่อหน้าต่อตา อัพขั้นนะครับ ซึ่งตัวทีมน้ำแข็งก็ผมก็มีแค่ VS บวกเหมือนกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้เผื่อเอาไปเล่นคอมโบกับ เวอร์จิลดาวกระจายนะครับ อ๋อผมลืมพาไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะ สำหรับตัวชุด costume เนี่ยที่ผมไม่ได้รีบซื้อนะครับเป็นเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ซื้อแพ็กเกจที่มันราคาตามที่ตัวเกมกำหนดไว้นะครับแล้วผมเนี่ยจะได้เพชรพิเศษนะครับก็คืออัน นับจากทางซ้ายนะครับเป็นอันขวานะครับที่เป็นรูปถุงเพชรนะครับ แล้วเราก็มาดูกันที่คำว่า เอ๊ะไหนว่า อ๋อไออันนั้นอยู่อันซ้ายสุดไม่ใช่อันนี้นะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อน รับอันนี้ไปก่อนนะครับ5ใบนะครับ แล้วก็อันนี้ได้เศษของ นีโรนะครับ คืออันซ้ายสุดนะครับที่เป็นรูปเพชรอันนี้นะครับ แล้วก็หัวข้อคำว่าสิทธิประโยชน์จากการซื้อนะครับ อันนี้ ถ้าเกิดเราซื้อ ให้ครบนะครับ 19.99 เหรียญนะครับ เราจะได้สิทธิ์อันนี้เนี่ยคือ 1,400 เพชร แล้วมันจะรับได้7 วันนะครับ คือวันละ 200 เพชรนะฮะเมื่อกี้ผมซื้อไปแล้วก็กดรับได้เลยนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราได้รับตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราไปซื้อเพิ่ม ตัวเกมมันจะไม่นับตรงนี้ให้นะครับ จะทำให้เราเสียสิทธิ์ในการได้เพชร 1,400 เพชรฟรีไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะนะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายเติมนะครับ ควรจะให้ตัวสิทธิพิเศษตรงนี้เนี่ยมันหมดเวลาก่อนแล้วค่อยซื้อใหม่นะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาเพชร 1,400 ฟรีๆนั่นเองนะครับ จริงๆ ตอนแรกผมกะว่าจะทำคลิปซื้อชุดเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ชุดมาใหม่ๆเลยนะ แต่ว่ามันมาติดไอ้ตรงสิทธิพิเศษอันนี้ครับที่ผมเพิ่งกดไป ผมกดแพ็คอะไรไปวะ ผมนึกไม่ออกว่าผมกดแพ็คอะไรไป แต่ว่าพอกดแล้วเนี่ยยอดมันได้ครบ 19.99 เหรียญพอดีนะครับ หรือว่าอาจจะเกินนิดหน่อยมั้ง มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องรอ 7 วันนะครับ ให้เจ้าตัวสิทธิพิเศษอันนี้เนี่ยมันหมดก่อน แล้วผมถึงจะมากดซื้อชุด costume ของ เวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับทำให้เสียเวลาไปฟรีๆ ก็ ต้องรอ 7 วันเลยนะครับสำหรับของผมนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันได้เขาเรียกว่าไง อยากจะใช้เงินแล้วมันได้สิ่งตอบแทนกลับมาให้ได้คุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่เติมเกมเลยเนี่ย เกมก็ไม่มีรายได้อยู่ไม่ได้ก็ต้องปิดตัวไปนะครับ อันไหนที่ เราพอจะสนับสนุนเกมได้ก็สนับสนุนไปนะครับ จริงๆ วิธีสนับสนุนอย่างง่ายๆเลยนะก็แค่ซื้อ member รายเดือนอันขวาเนี่ย179 บาทแค่นี้เลยฮะ เกมก็สามารถอยู่ได้นะ ผมคิดว่า ถ้าเกิดเราเติมกันจริง ๆ นะฮะ เสียดายจังที่ กดแล้วหลุด rate นะครับ นี่นะฮะตอนนี้ก็ไม่ใช่อันนี้สิ นี่ผมปลุกพลังไปแล้วนะครับ จนถึงขั้นที่ 125 แล้วนะครับ ถ้าเกิดผมได้อีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมก็อัพได้แค่ขั้นเดียวนะ ก็จะเป็น 130% แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะครับ ก็คือ คลิปก่อนที่ผมบอกว่าการปลุกพลังของตัว EX เนี่ย ควรจะปลุกที่ตัว ละครที่มีพลังโจมตีแรงๆนะครับ เพราะว่าตัวหลอดสายฟ้าเนี่ยหลังจากที่ผมปลุกพลังมาประมาณกี่ขั้นวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ 8-9 ขั้น ที่ผมปลดมาประมาณ 8-9 ขั้นนะครับ damage ก็เพิ่มมาไม่เยอะอย่างที่ผมคาดไว้นะครับ เพราะว่าตัวหลอดสายฟ้าเนี่ยมันโจมตีเบาอยู่แล้วนะครับ พอมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มามันก็เลยได้ไม่เยอะนะครับ มันจะต่างกับพวกเวอร์จิลผู้ข้ามมิติ เวอร์จิลนักสืบตำนานนะครับ ที่เป็น damage จ๋าๆมันจะแรงกว่านะครับ เหนื่อยเลยสำหรับวันนี้ เรียบร้อย หล่อจริงๆสำหรับใครที่ชอบชุด costume ก็ซื้อตามผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนเกมอีกทางหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีหรือว่าเป็นคนที่ มีเงินเติมไม่เยอะเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อชุด costume ก็ได้นะครับเพราะว่าของที่ติดมากับชุดมันเป็นตัว30ใบดูแล้วมันไม่คุ้มนะครับก็อาจจะเก็บไปซื้อแพ็กเกจอื่นที่มันคุ้มกว่านี้ดีกว่านะครับ สำหรับรายละเอียดในคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็มาซื้อชุดให้ดูแล้วก็มากดตู้กาชาให้ดูเฉยๆนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องอื่นๆก็ถ้าเกิดมีอะไรอยากเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรายละเอียดของวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ